สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับความที่ช่องครูอาร์ม Channel นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ กับคณะพี่ๆพี่บ๊อบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่ตรงไหนครับพี่
อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเพชรบูรณ์
ตอนนี้เราอยู่นะครับ อุทยานแห่งชาตินะครับ น้ำหนาวที่เพชรบูรณ์นะครับ ก็มีโอกาสนะครับในช่วงวันหยุดนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ช่วงนี้อากาศหนาวมากเมื่อเช้าก็อยู่ที่ผมพักอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ อยู่ประมาณ 17 องศานะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นมาถึงนะครับ อุทยานแห่งชาตินะครับ น้ำหนาวก็จุดหมายคือจะไปที่นะครับเขาค้อนะครับ ครับตัวนี้ครับ ก็ นะครับบรรยากาศอบอุ่นนะครับ แล้วก็คนมาเที่ยวเยอะนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆครับ นี่ก็คือผู้คนที่มาเที่ยวนะครับ ผ่านทางนี้นะครับ อันนี้ก็คณะครูน้องอ้อมนะครับ กับแม่สมสนุกนะครับ ครับ เป็นโชเฟอร์ขับรถผลัดกันกับผม ครับผม นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับ ก็กำลังมีการก่อสร้างด้วยนะครับ ก็ จอดเช็คอินนะครับ ถ่ายรูปเก็บ นะครับ ภาพไว้เป็นความทรงจำครับ ในแต่ละปีที่เราอาจมีโอกาสได้มาหรือไม่ได้มานะครับ ผม ก็ธรรมชาติก็ทางนู้นก็จะมีแก๊งพี่บิ๊กไบค์มอไซค์นะครับ เป็นพวก ตระกูลนะครับยามาฮ่าZR พวกไอ้นี่นะครับ400 SR 400นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ต่างๆครับ ตรงนี้ นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็กะว่านะครับทำคลิป นะครับ เก็บไว้นะครับ ผมเอาไว้ดูให้ลูกให้หลานได้ดูนะครับ อันนี้ก็คนมาเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับร้านขายขนมขายกาแฟนะครับผม อุทยาน ก็ พักเข้าห้องน้ำได้ครับผม ตอนนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็นะครับพากันถ่ายรูปครับกับคณะพี่ๆและคณะครูนะครับ ที่มาด้วยกันนะครับผม
มาแบบเก็บภาพแบบวิวบนเขาบนตะวัน
ครับ แดดร้อนดีมากเลยนะครับผม สุดยอดนะครับ แต่คือยังไม่เห็นหมอกยามเช้าครับตอนนี้หมอกยังไม่ลงมานะครับผม ครับ ก็เก็บเกี่ยวนะครับ รายละเอียดตามทางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเป้าหมายนะครับ ผม สำหรับที่นี้นะครับก็นะครับ จุดเช็คอินที่ป้ายนะครับ อุทยานน้ำหนาวก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ